สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องเอ๋เข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้เอจะพาทุกคนมาเชื่อมมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกจะใส่เกลือลงไปจะผ่าครึ่งมะม่วงหาวจะผ่าในน้ำค่ะ เพราะมะม่วงหาวมียางสังเกตว่าผลไม้อะไรที่มียางให้เราแช่น้ำเกลือก่อน ใส่เกลือลงไปนะคะ แกะเม็ดออกเลย เพราะเม็ดเขาจะแข็งและก็ขมนะทำไมเขาถึงเรียกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะเพื่อนๆ แบบนี้เขาเรียกมะนาวโห่เพราะยังไม่สุก วันนี้ไม่มีลูกสุก จะมีแต่มะนาวโห่ลูกสุกเขาเรียกว่ามะม่วงหาวจะเป็นสีแดง อันนี้มะนาวโห่ที่ยังไม่สุก สังเกตว่าผลไม้อะไรที่เป็นยางเราจะแกะในน้ำเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ยางติดมือและติดมีดของเรา เดี๋ยวจะแกะให้หมดก่อนนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมมีน้ำตาลทรายแดงเกลือน้ำเปล่า น้ำปูนใส วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้ ใส่เกลือลงไปค่ะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราแกะเม็ดออกมาแช่ในน้ำเกลือค่ะ เพื่อลดความขมความฝาด แล้วเราก็นำมะม่วงหาวใส่ในขวดดองน้ำเกลือ แล้วเราก็เทน้ำเกลือ หลังจากเราต้มน้ำเกลือให้เดือดพักให้เย็นสนิท แล้วก็นำไปใส่ตู้เย็นดองไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แล้วค่อยนำมาเชื่อม การแช่น้ำเกลือลดความฝาดและลดขมลงได้ค่ะ เดี๋ยวนำไปแช่ตู้เย็น สองถึงสาม วันค่ะ แล้วค่อยนำมาเชื่อม แต่ตอนนี้เอก็แช่ได้ประมาณ สาม วันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำไปแช่ในน้ำปู จะไปเทน้ำออกก่อน แล้วก็ใส่มะม่วงหาวที่เราดองลงไปแช่ในน้ำปูนใสเรา สิบถึงยี่สิบ นาที เพื่อให้มะม่วงหาวมะนาวโห่แข็งตัวและรสชาติกรอบค่ะ หลังจากที่นำมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราแช่น้ำปูนใสแล้ว ล้างน้ำให้สะอาด สองถึงสาม ครั้ง เพื่อล้างกลิ่นปูนออกให้หมดค่ะ ต่อมามาถึงขั้นตอนเริ่มเชื่อมแล้ว น้ำตาลทรายแล้วก็มะม่วงหาวปริมาณเท่ากัน แล้วจะใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งถ้วย ใส่น้ำหนึ่งถ้วย ตั้งกระทะไฟกลางใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อน คนเบาๆเพื่อให้น้ำตาลละลายหมด ตอนนี้น้ำตาลละลายหมดแล้ว น้ำหวานเฮลูดอยลงไปเพิ่มสีสัน ให้กับมะม่วงหาวมะนาวโห่ให้มีสีสันสวยงาม แล้วก็ใส่มะม่วงหาวมะนาวโห่ลงไปเลย เคี่ยวไฟอ่อนในการใช้ไฟอ่อนเคี่ยวเพื่อจะให้น้ำเชื่อมซึมเข้ามะม่วงหาวมะนาวโห่ได้เต็มที่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากเคี่ยวมะม่วงหาวประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มะม่วงหาวเริ่มงวดลงแล้ว ดูนะคะ ไม่มีความเละเลยค่ะ ยังเป็นชิ้นเลยค่ะ ตอนนี้สังเกตได้เลยนะคะ สีก็จะเข้มขึ้นเล็กน้อย และเริ่มมีความเหนียว ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ ด้วยไฟอ่อน จนกว่ามะม่วงหาวจะดูใสสวยงามค่ะ กลิ่นหอมหวานของน้ำเชื่อมเริ่มมาแล้วค่ะทุกคน มาดูสิคะ เริ่มงวดได้ที่แล้ว สีสวยน่าทานมากเลย อีกนิดเดียวเราก็จะได้มะม่วงหาวเชื่อมอร่อยอร่อยแล้วค่ะ เราจะเคี่ยวต่อไปจนกว่ามะม่วงหาวและแห้งกว่านี้นะคะ ตอนนี้มะม่วงหาวก็ได้ที่แล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ประมาณนี้พอค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่ภาชนะไว้นะคะ ในที่สุดมะม่วงหาวมะนาวโห่เชื่อมของเอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสวยงามน่าทานมากเลย พักให้เย็นสนิท เดี๋ยวจะตักใส่ภาชนะแล้วเตรียมอร่อยกันได้เลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เกลี่ยกระจายออกนะคะ แล้วก็นำไปเก็บในภาชนะที่มีฝาปิด เก็บไว้ในตู้เย็นกินได้หลายวันเลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำไปตากแดดให้แห้งก็ได้ค่ะ สีสันน่าทานมากเลย เดี๋ยวทิ้งให้แห้งค่ะ หากเพื่อนๆชอบแบบแห้ง สามารถนำมะม่วงที่เชื่อมแล้วไปตากแดด หรืออบด้วยไฟอ่อนจนผิวแห้งได้ค่ะ ปริมาณน้ำตาลสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบเลย การแช่น้ำปูนใสจะช่วยให้มะม่วงมีความกรอบไม่เละ ถ้าใครลองทำแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ หวังว่าสูตรมะม่วงหาวมะนาวโห่เชื่อมนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ